ส่วนที่ 3 ความล้มเหลว ในระยะแห่งความล้มเหลวนี้ เราจะประสบกับความยากลำบากที่มักจะมาพร้อมกับการเดินทาง ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม บางทีเราอาจล้มเหลวไปแล้ว หรือบางทีเราอาจบรรลุเป้าหมายได้ยากเย็นกว่าที่คาดการไว้ ไม่มีใครสามารถรักษาความสำเร็จไว้ได้ตลอดรอดฝั่ง และไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่ครั้งแรก เราทุกคนล้วนต้องจัดการกับอุปสรรคและความพ่ายแพ้ระหว่างทาง แต่อีโก้ไม่เพียงทำให้เราขาดความพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ประเภทนี้เท่าไหร่ ทว่ายังมักเป็นส่วนหนึ่งของต้นเหตุอีกด้วย เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนทิศทางเสียใหม่และเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น จึงจะสามารถฟันฝ่าและลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง เราไม่ต้องอาศัยความสงสารหรือเห็นใจ ไม่ว่าจะจากตัวเราเองหรือผู้อื่น เราต้องการเป้าหมาย ความสงบเยือกเย็น และความอดทน ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับความล้มเหลวหรือความท้าทายใดๆ อีโก้คือศัตรูของคุณ มนุษย์เรามีแนวโน้มจะเข้าอกเข้าใจ ความปิติยินดีได้อย่างเต็มที่มากกว่าความโศกเศร้า เราจึงมักอวดความมั่งคั่งและปิดบังความยากจนของตัวเอง ไม่มีอะไรที่จะน่าอับอายไปกว่าการจำเป็นต้องแสดงให้สาธารณชนเห็นความทุกข์ยากของตัวเองอีกแล้ว นอกจากนี้ เรายังรู้สึกว่าถึงแม้สถานการณ์ของเราจะกระจ่างแจ้งต่อสายตาของมวลมนุษยชาติทั้งหมด แต่ก็ไม่มีมนุษย์คนใดเข้าใจแม้เพียงครึ่งของความทุกข์ทรมานที่เราเผชิญ อดัม สมิธ แคทเธอรีน แกรม พบว่าเกือบทุกสิ่งนั้นราบรื่นในช่วงแรกของชีวิต ยูจีน ไมเออร์ พ่อของเธอเป็นอัจฉริยะด้านการเงินที่ร่ำรวยจากตลาดหุ้น ส่วนแม่ของเธอเป็นสาวสังคมผู้งดงามและเฉลียวฉลาด วัยเด็กของแกรมเต็มไปด้วยสิ่งที่ดีที่สุด ทั้งโรงเรียนที่ดีที่สุด ครูที่ดีที่สุด บ้านหลังใหญ่ และเหล่าคนรับใช้คอยบริการ ในปี 1933 พ่อของเธอซื้อกิจการ The Washington Post ซึ่งในเวลานั้นเป็นหนังสือพิมพ์เจ้าสำคัญแต่กำลังลำบาก เขาเริ่มฟื้นฟูกิจการ และแกรมซึ่งเป็นลูกคนเดียวที่แสดงความสนใจในธุรกิจ หนังสือพิมพ์อย่างจริงจังก็รับช่วงต่อจากพ่อเมื่อเธออายุมากขึ้น จากนั้นเธอก็ส่งต่อมันให้ฟิลิปแกรม สามีผู้น่าทึ่งพอๆกับตัวเธอเองเป็นผู้จัดการบริหาร เธอไม่ได้ผลาญเงินของครอบครัวเหมือนโฮเวิร์ด ฮิล เธอไม่ได้เป็นเพียงลูกเศรษฐีที่เลือกใช้ชีวิตง่ายๆ เพียงเพราะสามารถทำได้ แม้ว่าชีวิตของเธอจะสุขสบายอย่างไม่ต้องสงสัย เธออธิบายว่าตัวเธอเองพึงพอใจกับการเป็นช้างเท้าหลังให้สามีและพ่อแม่ แต่หลังจากนั้นชีวิตเธอกลับพลิกผัน ฟิลิปแกรมมีพฤติกรรมไม่อยู่กับร่องกับรอยมากขึ้นเรื่อยๆ เขาดื่มหนักตัดสินใจเรื่องธุรกิจอย่างไม่ยั้งคิด รวมถึงซื้อสิ่งต่างๆที่พวกเขาไม่มีเงินพอจ่าย เขาเริ่มมีชู้และฉีกหน้าภรรยาต่อหน้าผู้คนเกือบทุกคนที่พวกเขารู้จัก ทั้งหมดนี้ดูเหมือนเป็นปัญหาของคนรวยใช่หรือเปล่า แต่ความจริงแล้วเขาป่วยทางจิตอย่างรุนแรง และในช่วงที่เธอพยายามจะดูแลให้เขาหายดี เขาก็ฆ่าตัวตายด้วยปืนไรเฟิลล่าสัตว์ระหว่างที่เธองีบหลับอยู่ในห้องถัดไป ในปี 1963 แคทเธอรีน แกรม ซึ่งอายุได้ 46 ปี และเป็นคุณแม่ลูกสามที่ไม่เคยมีประสบการณ์การทำงาน จึงกลายเป็นผู้รับผิดชอบ The Washington Post องค์กรขนาดมหึมาที่มีพนักงานเป็นพันๆคน เธอไม่พร้อม เหนียมอายและไร้เดียงสา ถึงแม้เรื่องราวข้างต้นจะน่าเศร้า แต่ก็ไม่ใช่ความล้มเหลวครั้งหายนะ แกรมยังคงร่ำรวย เป็นคนผิวขาวและมีอภิสิทธิ์ เธอแค่ไม่เคยคาดคิดว่าชีวิตจะกลายเป็นแบบนี้เท่านั้นเอง และนี่คือประเด็นสำคัญ ความล้มเหลวกับเคราะห์ร้ายของคนเรานั้นเป็นเรื่องของการเทียบเคียง และเป็นมุมมองเฉพาะบุคคล สิ่งเดียวที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคนเราเสมอโดยแทบจะไม่มีกรณียกเว้นก็คือ ชีวิตจะทำลายแผนการทั้งหลายที่เราวางไว้จนยับเยิน บางกรณีก็เพียงครั้งเดียว แต่บางกรณีก็หลายๆ ครั้ง นักปรัชญาการเงินและนักเศรษฐศาสตร์อย่างจอร์จ กูดแมน เคยตั้งข้อสังเกตไว้ว่า ดูเหมือนว่าเรากำลังอยู่ในงานเลี้ยงเต้นรำอันแสนเลิศเลอ ซึ่งมีแชมเปญเป็นฟองฟู่อยู่ในแก้วทุกใบ และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเบาๆท่ามกลางสายลมแห่งฤดูร้อน แต่เรารู้อยู่แก่ใจว่าในวินาทีใดวินาทีหนึ่ง จะมีบุรุษชุดดำมากมายควบม้าเข้ามาทางประตูระเบียงเพื่อแก้แค้น ผู้รอดชีวิตต้องหนีกระเจิง ใครก็ตามที่กลับก่อนเวลาจะปลอดภัย แต่งานเลี้ยงนั้นแสนวิเศษมาก จนไม่มีใครอยากกลับ ตราบใดที่งานยังไม่เลิก ทุกคนจึงคอยถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่ากี่โมงแล้ว แต่นาฬิกาทั้งหมดนั้นไม่มีเข็มบอกเวลา แท้จริงแล้วเนื้อความข้างต้นเปรียบเปยถึงวิกฤตเศรษฐกิจ แต่ก็ใช้อธิบายสถานการณ์ที่เราทุกคนต้องประสบพบเจอได้เช่นกัน และไม่ใช่แค่ครั้งเดียวในชีวิตแต่บ่อยครั้งทีเดียว ทุกอย่างกำลังดำเนินไปด้วยดี บางทีเราอาจกำลังไล่ตามเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ หรือบางทีเราอาจกำลังเพลิดเพลินกับผลลัพธ์ของหยาดเหงื่อแรงงานที่ทุ่มเทไป ไม่ว่าจะในเวลาไหน โชคชะตาก็สามารถยื่นมือเข้ามาแทรกแซงได้เสมอ หากเราเปรียบความสำเร็จเป็นการมัวเมาในอีโก้ ความล้มเหลวก็เป็นเหมือนการโดนอีโก้ทำลายอย่างแสนสาหัส โดยอีโก้ทำให้การลื่นไถลกลายเป็นการล้มคะมำและปัญหาเล็กๆน้อยๆกลายเป็นการล่มสลายครั้งใหญ่ หากเรามองว่าส่วนใหญ่แล้ว อีโก้เป็นเพียงผลข้างเคียงอันเลวร้ายของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ในช่วงเวลาแห่งความล้มเหลวนี้ อีโก้จะเป็นอันตรายถึงชีวิตทีเดียว เรามีชื่อเรียกที่หลากหลายสำหรับปัญหาประเภทนี้ ไม่ว่าจะเป็นการบ่อนทำลาย ความอยุติธรรม อุปสรรคขวากหนาม บททดสอบ หรือโศกนาฏกรรม แต่ไม่ว่าจะใช้ชื่อเรียกใด มันก็คือการทดสอบอันยากลำบากที่ไม่มีใครชอบ บางคนจะล่มจม ในขณะที่บางคนดูเหมือนจะเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการฟันฝ่าจนผ่านไปได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นในกรณีใด นี่ก็เป็นบททดสอบที่ทุกคนจำเป็นต้องเผชิญ โชคชะตากำหนดทางเดินให้เราไว้แล้ว เช่นเดียวกับโชคชะตากำหนดทางเดินให้กับกษัตริย์อายุน้อย ในจิลกาเมช มหากาพย์จากยุคเมโสโปเตเมียที่ถูกเขียนขึ้นเมื่อ 5,000 ปีก่อน เขาจะต้องเผชิญกับการสู้รบที่เขาไม่รู้จัก เขาจะต้องเดินทางไปตามเส้นทางที่เขาไม่รู้จัก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับแคทเธอรีน แกรม นอกจากนี้ การรับหน้าที่บริหารบริษัทหนังสือพิมพ์นั้น ยังเป็นเพียงเหตุการณ์แรกในบรรดาเหตุการณ์อันยากลำบาก และความกดดันอย่างที่สุดทั้งหลายที่เธอต้องพบเจอ ตลอดระยะเวลาเกือบ2 ทศวรรษถัดมา โทมัส เพนเคยเขียนเกี่ยวกับจอร์จ วอชิงตันไว้ว่า จิตใจของบางคนมีความเด็ดเดี่ยวโดยธรรมชาติ ซึ่งจะไม่ปรากฏออกมา หากพบเจอแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ทว่าเมื่อความเด็ดเดี่ยวนี้เผยออกมาแล้ว คนคนนั้นจะเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง แกรมดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความเข้มแข็งประเภทนี้ ในขณะที่เธอพยายามตั้งตัวในฐานะผู้นำองค์กร แกรมค้นพบว่าคณะกรรมการบริษัทหัวอนุรักษ์นิยมของหนังสือพิมพ์ทำตัวเป็นอุปสรรคแก่เธออย่างไม่หยุดหย่อน พวกเขาชอบยกตนข่มท่าน กลัวความเสี่ยง และขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของบริษัท การจะประสบความสำเร็จได้นั้น เธอจำเป็นต้องค้นหาทิศทางของตัวเองให้เจอ และไม่เอาแต่คอยตามคนอื่นแบบที่เธอเคยทำมาตลอดชีวิต สุดท้าย เมื่อเป็นที่ชัดเจนว่าเธอจำเป็นต้องมีบรรณาธิการบริหารคนใหม่ เธอก็แค่แทนที่คนเก่าแก่ที่เป็นที่ชื่นชอบ ด้วยมือใหม่อายุน้อยที่ไม่มีชื่อเสียง โดยไม่สนใจคำแนะนำของคณะกรรมการบริษัท ง่ายๆแค่นี้เอง อย่างไรก็ตาม สถานการณ์เลวร้ายที่เธอต้องพบเจอต่อไปนี้ ไม่ได้ง่ายดายเลย ในช่วงที่กำลังดำเนินการเพื่อจดทะเบียนบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ The Washington Post ได้รับเอกสารของทางการจำนวนหนึ่งซึ่งถูกขโมยมา บรรณาธิการถามแกรมว่า พวกเขาสามารถนำข้อมูลเหล่านั้นมาตีพิมพ์ได้หรือไม่ แม้ว่าศาลจะมีคำสั่งห้ามก็ตาม เธอปรึกษากับทีมทนายความของบริษัท และปรึกษาคณะกรรมการบริษัท ทุกคนล้วนแนะนำว่าไม่ควรทำ เพราะเกรงว่าจะมีผลกระทบต่อการเสนอขายหุ้นสามัญแก่ประชาชนเป็นครั้งแรกของบริษัท หรือทำให้บริษัทต้องพัวพันกับคดีความเป็นเวลาหลายปี แม้จะตัดสินใจได้ยาก แต่เธอก็เลือกที่จะเดินหน้าตีพิมพ์เอกสารเหล่านี้ ซึ่งเป็นการตัดสินใจแบบที่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลังจากนั้น The Washington Post ยังได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการโจรกรรมในสำนักงานใหญ่พรรคเดโมแครต โดยอ้างอิงจากข้อมูลของแหล่งข่าวนิรนาม ซึ่งนำไปสู่ความขัดแย้งอย่างถาวรกับประธานาธิบดี และเหล่าชนชั้นนำผู้ทรงอำนาจในแวดวงการเมือง แถมยังเสี่ยงที่จะทำให้เธอไม่ได้รับใบอนุญาตสำหรับสถานีโทรทัศน์ทั้งหลายที่ The Washington Post เป็นเจ้าของอยู่ ครั้งหนึ่ง จอห์น มิตเชล ผู้จงรักภักดีต่อประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสัน และดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ ถึงขนาดขู่ว่าแกรมทำอะไรเกินตัวไปมาก เสียจนนมของเธอจะต้องเข้าไปติดอยู่ในเครื่องบิดผ้าเครื่องใหญ่ ซึ่งหมายความว่าเธอกำลังจะต้องเจ็บปวดมาก ส่วนผู้ช่วยอีกคนหนึ่งของประธานาธิบดี ก็อวดอ้างว่า ประธานาธิบดีกำลังคิดหาทางทำให้หนังสือพิมพ์ของเธอย่อยยับ คุณลองจินตนาการดูสิ องค์กรที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกกำลังวางแผนอย่างเปิดเผยว่า เราจะสามารถทำให้เดอะวอชิงตันโพสต์เจ็บปวดที่สุดได้อย่างไร นอกเหนือจากเรื่องราวข้างต้นแล้ว ยังมีเรื่องราคาหุ้นของ The Washington Post ที่ไม่ค่อยดีนักอีกด้วย เนื่องจากตลาดหุ้นในตอนนั้นอยู่ในสภาพย่ำแย่ ในปี 1974 นักลงทุนคนหนึ่งได้เริ่มทยอยซื้อหุ้นจำนวนมากของบริษัท จนคณะกรรมการของบริษัทกลัวว่าจะถูกฮุบกิจการ พวกเขาจึงส่งแกรมไปจัดการกับเขา ส่วนในปีถัดมา สหภาพแรงงานของโรงพิมพ์ที่ตีพิมพ์หนังสือพิมพ์ให้ The Washington Post ก็เริ่มหยุดงานประท้วงอย่างรุนแรงและยืดเยื้อ ช่วงหนึ่งสมาชิกสหภาพถึงกับใส่เสื้อที่มีข้อความว่าฟิลิปยิงแกรมผิดคนเสียด้วยซ้ำแต่เธอก็ตัดสินใจที่จะสู้โดยไม่ใส่ใจกับกลยุทธ์ของพวกเขา หรืออาจจะสู้เพราะพวกเขาใช้กลยุทธ์แบบนี้ก็ได้ และพวกเขาก็ตอบโต้ เช้าวันหนึ่งโทรศัพท์ของแกรมดังขึ้นตอนตี 4 ปลายสายแจ้งข่าวว่า กลุ่มสหภาพได้ทำลายเครื่องจักรของบริษัท ทำลายพนักงานผู้บริสุทธิ์ และจุดไฟเผาเครื่องพิมพ์เครื่องหนึ่ง โดยปกติแล้วหากมีการประท้วงหยุดงานเช่นนี้ คู่แข่งมักยื่นมือเข้าไปช่วยตีพิมพ์หนังสือพิมพ์ แต่คู่แข่งทั้งหลายของแกรมกลับปฏิเสธที่จะช่วย ซึ่งทำให้ The Washington Post ต้องเสียรายได้ค่าโฆษณาถึง 300,000 ดอลลาร์ต่อวัน หลังจากนั้นผู้ถือหุ้นรายใหญ่จำนวนหนึ่งก็เริ่มขายหุ้นของ The Washington Post ทิ้ง เนื่องจากสูญเสียความเชื่อมั่นในอนาคตของบริษัท แกรมถูกกดดันโดยนักลงทุนที่เคยทุ่มซื้อหุ้นจำนวนมากของบริษัท ซึ่งเธอถูกส่งตัวไปพบก่อนหน้านั้น และตัดสินใจว่าทางเลือกที่ดีที่สุดของเธอคือการใช้เงินบริษัทก้อนใหญ่ไปกับการซื้อหุ้นคืนจากตลาด ซึ่งถือเป็นวิธีที่สุ่มเสี่ยงจนไม่มีใครทำกันในยุคนั้น ทั้งหมดนี้คือรายการปัญหาที่แค่อ่านก็เหนื่อยแล้ว คุณลองคิดดูว่าถ้าต้องเจอในชีวิตจริงจะเป็นอย่างไร ถ้าว่าความไม่ย่อท้อของแกรมก็ทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีกว่าที่ใครจะสามารถทำนายได้ ในท้ายที่สุด เอกสารทางการซึ่งแคทเธอรีนแกรมตัดสินใจตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ของตัวเองนั้น จะกลายเป็นที่รู้จักในชื่อเอกสารลับเพนตากอน และกลายเป็นหนึ่งในรายงานข่าวครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการสื่อสารมวลชน ส่วนการรายงานข่าวเกี่ยวกับคดีวอเตอร์เกตหรือการโจรกรรมในสำนักงานใหญ่พรรคเดโมแครตซึ่งทำให้ประธานาธิบดีนิกสันโกรธเป็นฟืนเป็นไฟนั้น ก็มีส่วนเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์อเมริกา ล้มรัฐบาลของนิกสัน และทำให้ The Washington Post ได้รับรางวัลพูลิตเซอร์ นอกจากนี้ ปรากฏว่านักลงทุนที่ทุกคนเกรงกลัวกันก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์ในวัยหนุ่ม ที่ท้ายที่สุดจะกลายเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจให้แกรม รวมถึงสนับสนุนและดูแลบริษัทอย่างเต็มที่ เงินน้อยนิดที่เขาลงทุนในบริษัทของครอบครัวเธอนั้น ต่อมาจะมีมูลค่าเป็นร้อยร้อยล้านดอลลาร์เลยทีเดียว เธอชนะการเจรจาต่อรองกับสหภาพ และการประท้วงหยุดงานที่สิ้นสุดลงในที่สุด ในขณะที่หนังสือพิมพ์เดอะสตาร์คู่แข่งหลักในกรุงวอชิงตัน ซึ่งเคยปฏิเสธจะช่วยเหลือเธอนั้นกลับปิดตัวลงอย่างกระทันหัน แล้วถูกเดอะวอชิงตันโพสต์ซื้อกิจการไป ส่วนการซื้อหุ้นคืนจากตลาดของเธอ ที่ไม่เพียงขัดกับแนวคิดที่เป็นที่ยอมรับกันในแวดวงธุรกิจ แต่ยังตรงกันข้ามกับความเห็นของตลาด กลับทำให้เงินในบริษัทมีเป็นพันๆล้านดอลลาร์ ปรากฏว่าเรื่องร้ายๆที่เธอกัดฟันทนมาอย่างยาวนาน ความผิดพลาดที่เธอก่อขึ้นเอง ความล้มเหลวซ้ำซาก วิกฤตต่างๆ และการถูกเล่นงานทั้งหลายล้วนไม่ได้สูญเปล่า หากคุณได้ลงทุนเป็นเงิน 1 ดอลลาร์ ในตอนที่ The Washington Post เสนอขายหุ้นต่อประชาชนครั้งแรก ในปี 1971 หุ้นของคุณจะมีมูลค่า 89 ดอลลาร์ในปี 1993 ตอนที่แกรมวางมือจากบริษัท เทียบกับราคาหุ้นเฉลี่ย 14 ดอลลาร์ในอุตสาหกรรมเดียวกัน และ 5 ดอลลาร์สำหรับหุ้นที่อยู่ในดัชนี S&P 500 ทั้งหมดนี้ไม่เพียงทำให้เธอเป็นหนึ่งใน CEO หญิงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคนั้น และเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้บริหารบริษัทระดับ Fortune 500 แต่เธอยังจัดเป็น CEO ที่ดีที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์อีกด้วย สำหรับคนที่คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดอย่างแกรม ช่วงเวลา 15 ปีแรก น่าจะเหมือนการเข็นครกขึ้นภูเขา แกรมต้องเผชิญกับความยากลำบากซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งล้วนเป็นความยากลำบากที่เธอไม่พร้อมรับมือ หรืออย่างน้อยก็ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้น หลายครั้งดูเหมือนว่าเธอควรจะขายบริษัทบ้านี้ทิ้งให้มันจบๆไป แล้วเพลิดเพลินกับความร่ำรวยของตัวเองจะดีกว่า แกรมไม่ได้เป็นต้นเหตุให้สามีฆ่าตัวตาย แต่เธอกลับต้องรับภาระในการเดินหน้าต่อไปโดยไม่มีเขา เธอไม่ได้อยากเจอคดีวอเตอร์เกตหรือเอกสารลับเพนตากอน แต่กลับจำเป็นต้องหาความจริงอันร้ายกาจที่อยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้น นอกจากนี้ ในขณะที่ผู้คนจำนวนมากซื้อกิจการและควบรวมกิจการกันอย่างไม่ยั้งมือ ในช่วงทศวรรษที่ 1980 เธอกลับไม่ได้ทำเช่นนั้น เธอมุ่งมั่นทุ่มเทกับทั้งตัวเองและบริษัท โดยไม่สนใจว่าแวดวงการเงินและการลงทุนจะมองว่า The Washington Post เป็นเพียงบริษัทที่อ่อนแอ เธอสามารถเลือกทำสิ่งที่ง่ายดายกว่าได้เป็นร้อยๆครั้ง แต่กลับไม่ทำ ในช่วงขณะใดขณะหนึ่งนั้น คนเรามีโอกาสล้มเหลวและพบเจอกับอุปสรรคได้เสมอ บิล วอลกล่าวไว้ว่า ถนนไปสู่ชัยชนะนั้นตัดผ่านพื้นที่ชื่อความล้มเหลวเกือบทุกกรณี ดังนั้น หากเราต้องการลิ้มรสความสำเร็จซ้ำอีก เราจำเป็นต้องเข้าใจว่าเรามาถึงช่วงเวลาหรือช่วงเวลาหลายปี แห่งความยากลำบากนี้ได้อย่างไร สิ่งใดที่ผิดพลาด และเหตุใดจึงผิดพลาด เราจำเป็นต้องรับมือให้ได้เพื่อที่จะสามารถก้าวข้ามไป เราจำเป็นต้องยอมรับและฟันฝ่าไปให้ได้ แกรมหัวเดียวกระเทียมลีบ ในเกือบทุกสถานการณ์ข้างต้น เธอต้องคลำหาทางเอาเองในความมืดมิด เพื่อพยายามทำความเข้าใจ สถานการณ์อันยากลำบากที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ว่าตัวเองจะต้องเผชิญ เธอเป็นตัวอย่างของผู้ที่ทำเกือบทุกอย่างได้ถูกต้อง แต่ก็ยังเจอปัญหาอันหนักหน่วงอยู่ดี คนเราชอบคิดว่าความล้มเหลวจะเกิดขึ้นเฉพาะกับพวกอีโก้สูงที่สมควรล้มเหลว นิกสันสมควรจะล้มเหลว แต่แกมล่ะ สมควรด้วยไหม จริงอยู่ว่าคนเรามักเป็นต้นเหตุให้ตัวเองต้องล้มลุกคลุกคลาน แต่คนดีๆทั้งหลายก็ล้มเหลวได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน หรือไม่คนอื่นก็ทำให้พวกเขาต้องล้มเหลว บางครั้ง ผู้คนที่ได้ผ่านเรื่องราวร้ายๆมามาก ก็ยังต้องเผชิญกับความยากลำบากอีกมากมายต่อไป ชีวิตคนเรานั้นไม่ยุติธรรม อีโก้ของเราชื่นชอบแนวคิดแบบนี้ ซึ่งก็คือการคิดว่าบางสิ่งยุติธรรมหรือไม่ นักจิตวิทยาเรียกการที่คนเราถือเอาเหตุการณ์ที่ไม่ว่าใครก็จะต้องพบเจอมาเป็นเรื่องส่วนตัวว่า การบาดเจ็บจากอาการหลงตัวเอง คนเราทำเช่นนี้เวลารู้สึกเปราะบาง และต้องการให้ชีวิตได้ดั่งใจอยู่ตลอด แต่แท้จริงแล้วไม่สำคัญเลยว่า สิ่งที่คุณกำลังพบเจอเป็นความผิดของคุณหรือเป็นปัญหาของคุณหรือไม่ เพราะตอนนี้คุณมีหน้าที่ต้องจัดการมันอยู่ดี อีโก้ของแกรมไม่ได้ทำให้เธอล้มเหลว แต่หากเธอมีอีโก้ มันก็จะย่อมขัดขวางไม่ให้เธอประสบความสำเร็จได้อีก เราอาจมองว่าความล้มเหลวนั้นมักโผล่มาโดยไม่ได้รับเชิญ แต่อีโก้ของผู้คนจำนวนมาก คือสิ่งที่ทำให้ความล้มเหลวนั้นคงอยู่ต่อไป ว่าแต่สิ่งที่แกรมจำเป็นต้องมีในช่วงเวลาอันแสนยากลำบากคืออะไร คำตอบไม่ใช่การทำตัวก่างหรือวางท่า แต่เธอจำเป็นต้องเข้มแข็ง เธอต้องมั่นใจและยอมอดทน เธอต้องมองออกว่าอะไรถูกอะไรผิด ทั้งยังต้องมีเป้าหมาย เธอต้องรู้ว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นไปเพื่อตัวเธอเอง แต่เป็นการสืบทอดมรดกของครอบครัว ปกป้องหนังสือพิมพ์ The Washington Post และทำหน้าที่ของเธอ แล้วคุณล่ะ อีโก้ของคุณจะทรยศคุณไหม เวลาที่สถานการณ์เริ่มยากลำบาก หรือคุณจะสามารถเดินหน้าต่อไป ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาอีโก้ เวลาคนเราเผชิญกับความยากลำบาก โดยเฉพาะความยากลำบากจากสาธารณชน การมีคนเคลือบแคลงสงสัยเรา ข่าวลือทั้งหลาย และความสูญเสียต่างๆ อีโก้เพื่อนรักจะเผยธาตุแท้ออกมาเสมอ เวลาเราถูกติเตียน อีโก้จะบอกเราว่า ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอทำไม่ได้ ไม่รู้ว่าเธอจะลองทำไม รวมถึงอ้างว่า นี่มันไม่คุ้มหรอก ช่างไม่ยุติธรรมเลย นี่คือปัญหาของคนอื่น ทำไมเธอถึงไม่ลองหาข้ออ้างเพื่อที่จะปลีกตัวหนีล่ะ อีโก้บอกเราว่าไม่ควรยอมทน อีโก้บอกเราไม่ใช่ตัวปัญหา สรุปก็คือ อีโก้จะช่วยให้เราทำลายตัวเองเพิ่มจากอาการบาดเจ็บที่เรามีอยู่แล้ว หากจะอ้างอิงคำกล่าวของนักปรัชญาชาวกรีกโบราณอย่าง เอพิคิวลัส ก็คงต้องบอกว่า ผู้ที่มีแนวโน้มจะหมกมุ่นกับตัวเองนั้น อาศัยอยู่ในเมืองที่ไม่มีกำแพงล้อม ตัวตนของพวกเขานั้นเปราะบางและถูกคุกคามได้ตลอดเวลา ภาพลวงตากับความสำเร็จทั้งหลายนั้นไม่สามารถช่วยปกป้องคุณได้ หากคุณมีเสารับสัญญาณแบบพิเศษที่ไวต่อสิ่งกระตุ้น และถูกฝึกฝนมาให้รับและส่งสัญญาณต่างๆ ที่พร้อมท้าทายกับการพยายามหาจุดสมดุลอันง่อนแง่นของคุณ นี่เป็นวิธีการดำเนินชีวิตที่ช่างทุกข์ทรมาน ปีก่อนหน้าที่เวลจะรับช่วงต่อทีม 49ers นั้น ทีมดังกล่าวชนะการแข่งขัน 2 ครั้งและแพ้ 14 ครั้ง พอเขาดำรงตำแหน่งหัวหน้าโค้ชและผู้จัดการทีมได้ 1 ปี สถิติการเล่นของทีมก็กลายเป็นชนะ 2 และแพ้ 14 เหมือนเดิม ลองจินตนาการดูสิว่าเขาผิดหวังมากแค่ไหน การเปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวง และการลงมือลงแรงทั้งหมดในช่วงปีแรก กลับให้ผลลัพธ์แบบเดียวกับที่โค้ชห่วยๆคนก่อนเคยทำได้ นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิด แล้วต่อไปเราก็น่าจะเริ่มกล่าวโทษคนอื่น แต่วอลตระหนักดีว่าจำเป็นต้องมองหาหลักฐานจากที่อื่น เพื่อยืนยันว่าทีมกำลังพลิกฟื้นขึ้นมา สำหรับเขาแล้วหลักฐานที่ว่าก็คือ รูปแบบการเล่น รวมถึงการตัดสินใจที่ดีและการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายที่เกิดขึ้น พวกเขาชนะเลิศการแข่งขันซูเปอร์โบว์ในอีก 2 ฤดูการแข่งขันถัดมา และอีกหลายครั้งถัดจากนั้น ชัยชนะเหล่านี้อาจดูเหมือนไกลเกินเอื้อม ตอนที่พวกเขาอยู่ในจุดที่ต่ำสุด แต่นี่คือสาเหตุที่เราจำเป็นต้องมองผ่านความตกต่ำไปให้ได้ เกอเท่เคยตั้งข้อสังเกตไว้ว่าความล้มเหลวอันยิ่งใหญ่คือ การมองว่าตัวเองเป็นมากกว่าที่เป็นอยู่ และการประเมินค่าของตัวเองต่ำกว่าที่เป็นจริง ตัวอย่างที่ดีก็คือ การกว้านซื้อหุ้นคืนจากตลาดแบบที่แคทเธอรีนแกรมทำในช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 ถึง 1980 การซื้อหุ้นคืนนั้นเป็นเรื่องที่เป็นที่ถกเถียงกันพอสมควร ปกติแล้วบริษัทที่ทำเช่นนี้มักไม่เติบโต หรือมีอัตราการเติบโตที่ลดลง การซื้อหุ้นคืนจึงเป็นการส่งข้อความที่น่าประหลาดใจให้กับตลาด ราวกับว่า CEO กำลังบอกว่าตลาดคิดผิด ตลาดประเมินมูลค่าของบริษัทเราห่างไกลจากความเป็นจริง แถมยังแทบไม่เข้าใจว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางใด เราจึงจำเป็นต้องใช้เงินทองอันแสนมีค่าของบริษัทไปกับการเดิมพันว่าตลาดคิดผิด CEO ที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตหรือหลงตัวเอง จะซื้อหุ้นของบริษัทคืนจากตลาดอยู่บ่อยครั้ง เพราะความหลงผิด หรือเพราะว่าต้องการปั่นราคาหุ้นให้สูงขึ้น ในทางกลับกัน CEO บริษัทที่ขลาดกลัวหรืออ่อนแอนั้น ไม่คิดแม้แต่จะเดิมพันกับบริษัทของตัวเอง ส่วนในกรณีของแกรมนั้น เธอใช้ดุลพินิจเรื่องคุณค่า เธอมองได้อย่างเป็นกลางด้วยความช่วยเหลือจากบัฟเฟตต์แต่ตลาดไม่ได้เข้าใจมูลค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์ของบริษัท เธอรู้ว่าปัญหาเรื่องชื่อเสียง รวมถึงความเชื่องช้าและความยากลำบากในการเรียนรู้ในตอนต้นล้วนส่งผลให้ราคาหุ้นของบริษัทตกต่ำ ซึ่งอาจทำให้ความมั่งคั่งส่วนตัวของเธอลดลง แต่กลับสร้างโอกาสอันยิ่งใหญ่ให้กับบริษัทได้ เธอใช้เวลาเพียงไม่นานก็สามารถซื้อหุ้นคืนกลับได้ 40% ของบริษัท ในราคาเพียงเศษเสี้ยวของมูลค่าในภายหลัง แกรมซื้อหุ้นเหล่านี้มาในราคา 20 ดอลลาร์ต่อหุ้น แต่ราคาของมันจะพุ่งขึ้นเป็นกว่า 300 ดอลลาร์ภายในเวลาไม่ถึง 10 ปีต่อมา ทั้งแกรมและวอลต์ต่างมีระบบประเมินวัดในใจที่พวกเขายึดถือซึ่งช่วยให้พวกเขาประเมินความคืบหน้าของตัวเองได้ ในขณะที่คนอื่นๆ มัวแต่ไขว้เขวไปกับสัญญาณของความล้มเหลวหรือความอ่อนแอทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่จะช่วยนำทางพวกเราให้ผ่านความยากลำบากไปได้ เราอาจไม่สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่เลือกเป็นอันดับแรก เราอาจไม่ได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการของบริษัท เราอาจไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง คนอื่นอาจได้งาน บ้านในฝัน หรือโอกาสที่เราคิดว่าสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดไป ซึ่งอาจเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ หรือหลังจากนี้อีก 25 ปี และอาจกินเวลา 2 นาทีหรือ 10 ปีก็ได้ เรารู้ว่าทุกคนย่อมต้องเผชิญกับความล้มเหลวและอุปสรรคขวากหนามทั้งหลาย เช่นเดียวกันกับที่เราทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎความโน้มถ่วง และกฎการถดถอยเข้าหาค่าเฉลี่ย ว่าแต่ทั้งหมดนี้แปลว่าอะไรล่ะ ก็แปลว่าคุณเองต้องเผชิญกับประสบการณ์เหล่านี้ด้วยเช่นกัน พลูทาร์คซึ่งเป็นนักปราชญ์และนักเขียนชาวกรีกโบราณอธิบายไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมว่า อนาคตจะโยนภยันตรายต่างๆ ที่เรายังไม่รู้จักใส่เราทุกคน ทางออกเดียวคือต้องฝ่าฟันออกไป ผู้คนที่ถ่อมตัวและเข้มแข็งจะไม่มีปัญหากับความยุ่งยากประเภทนี้ ต่างจากผู้ที่ยึดตัวเองเป็นที่ตั้ง พวกเขาบ่นน้อยกว่าและทำร้ายตัวเองน้อยกว่า พวกเขาพร้อมยืดหยุ่นโดยไม่รู้สึกยินดียินร้าย พวกเขาไม่ต้องการความสงสารหรือเห็นใจ ตัวตนของพวกเขาไม่ได้ถูกคุกคาม พวกเขาเดินหน้าต่อไปได้โดยไม่จำเป็นต้องให้โลกภายนอกยืนยันว่าพวกเขามีคุณค่า นี่คือสิ่งที่คนเราปรารถนา ซึ่งเหนือกว่าแค่การประสบความสำเร็จ เราต้องสามารถจัดการกับอะไรก็ตามที่ชีวิตโยนใส่เราได้ และวิธีการที่จะผ่านพ้นมันไปให้ได้ด้วย